ฮือฮาวาฬโผล่อ่าวไทย สมุทรปราการ เมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดสมุทรปราการ ได้บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงเรือออกตรวจเรือประมงทางทะเล ตามคำสั่งจังหวัดในเรื่องการจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการแรงงานประมงทางทะเลจังหวัดสมุทรปราการ และแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ โดยให้ศูนย์ทำการออกตรวจการเพื่อป้องกันการค้ามนุษย์ กิจการในประมงในเขตที่จังหวัดสมุทรปราการ โดยระหว่างเจ้าหน้าที่ออกตรวจเรือกิจการประมงบริเวณอ่าวไทย เขตฝั่งอำเภอพระสมุทรเจดีย์ ได้ปรากฏพบภาพปลาวาฬไม่ทราบชนิด ขนาดใหญ่กำลังอวดโฉมว่ายเคียงข้างเรือเจ้าหน้าที่ โดยใช้เวลาไม่เกินหนึ่งนาที ก่อนที่จะว่ายจมจากไปเป็นภาพฮือฮาให้เจ้าหน้าที่ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก สำหรับการออกตรวจสอบเรือประมง ของคณะทำงานศูนย์บริหารจัดการแรงงานประมงทะเลจังหวัดสมุทรปราการ ในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการดำเนินการแก้ไขปัญหาการใช้แรงงานผิดกฎหมาย การบังคับใช้แรงงาน การค้ามนุษย์ด้านแรงงานในกิจการประมงทะเล และกิจการที่เกี่ยวเนื่องให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม นายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย และลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์ตามที่กฎหมายกำหนด รวมทั้งแก้ไขปัญหาการบังคับใช้แรงงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ให้ลดลงสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประเทศไทย ต่อนานาประเทศ จากการออกตรวจเรือประมงที่ทำการประมงบริเวณพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการในครั้งนี้ ไม่พบการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน
จังหวะนี้ต้องเอาแล้ว จังหวะนี้ต้องเอาแล้ว
อะไรติดหางมันเปล่าไหม
ตั้งแต่นาทีผมยังกลัวเลยเข้าไปจักเราปะเนี่ย จังหวะนี้ต้องเอาแล้ว จังหวะนี้ต้องเอาแล้ว
อะไรติดหางมันเปล่า